ช่วงนี้ไปดูเหตุระทึกกลางดึกเมื่อคืนสักนิดหนึ่งนะฮะบริเวณชายแดนจังหวัดตราดนะครับก็คือแนวชายแดนชำรากอำเภอเมืองแถวเทือกเขาบรรทัดคือมีรายงานว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินเสียงนะครับ การยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ
รัวๆนะฮะเขาก็หวาดผวากันว่าเกิดอะไรขึ้นนะลองไปดูนะครับ
ก็ได้ยินนะ เป็นชุดๆช่วงประมาณ ห้าห้าทุ่ม ประมาณประมาณนั้นนะมาจากฝั่งในนะ
ก็คือฝั่งกัมพูชาไหมตรงนั้น
ฝั่งกัมพูชา
แล้วตอนนั้นทำอะไรอยู่พี่
ก็นอนอยู่
เราตกใจหรืออะไรไหม
แต่ ก็ถามตกใจไหมก็ไม่ตกใจอะไรนะ เพราะว่ามันเคยได้ยินบ่อย นะเมื่อนานมามันก็มีปืนหล่นอะไรแถวๆแนวนี้
นี่ฮะคุณบุญช่วยนะครับชาวบ้านที่อยู่ห่างจากชายแดนแค่ห้ากิโลเมตรเล่าว่าประมาณสักห้าทุ่มฮะเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนเลยนะครับทำให้ตัวเองต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เอาล่ะตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าตกใจมากแต่ก็กังวลถึงสถานการณ์ที่เอ๊ะมันจะบานปลายหรือไม่แล้วก็กลัวว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นจริงเนี่ยตัวเองก็ไม่อยากไปไหนหรอกเพราะว่านี่ก็คือบ้านของตัวเองนะครับแต่จะให้ครอบครัวอาจจะเข้าไปอยู่ในตัวเมืองแทนเพื่อความปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้กำลังใจทหารไทยขอให้เตรียมพร้อมรับมือทีนี้จากเหตุการณ์นี้นะครับล่าสุดทางนาวาเอกพริษฐ์วงศ์เพ็ญศรีเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับก็บอกถึงประเด็นที่ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนหลายนัดนะครับเมื่อคืนนี้ที่เขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาเวลาตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มจนถึงตีสองบอกว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าจริงครับสาเหตุเนี่ยมาจากว่ามีโดรนบินสำรวจหลายลำคือไม่รู้หรอกว่าเป็นโดรนของฝ่ายไหนซึ่งฝั่งที่ยิงโดรนนั้นเป็นฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีการยิงปืนต่อเนื่องแล้วเป็นการยิงปืนมาจากฝั่งกัมพูชานะฮะแต่ไม่รู้หน่วยไหนนะแต่มาจากฝั่งกัมพูชาแน่นอนซึ่งท่านก็ขอความร่วมมือนะครับว่าสื่อมวลชนเนี่ยอย่าไปถ่ายมุมบริเวณชายแดนที่เกี่ยวความมั่นคงเพื่อความปลอดภัยด้วย ส่วนการเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลนั้นท่านยืนยันว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธ เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราเตรียมความพร้อมและซักซ้อมตามปกติ และตามที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้เห็นก็เป็นไปตามนั้น สาเหตุก็คือว่าเตรียมความพร้อมในหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเอาไว้หากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นที่ชายแดนแนวหลังจะได้พร้อมทันทีช่วยทหารแนวหน้าอีกทีนะครับก็ขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกซึ่งท่านก็ยังฝากไปยังสื่อนะครับเพื่อแจ้งต่อไปยังพี่น้องประชาชนชาวตราดว่าขอความร่วมมืออีกครั้งงดถ่ายภาพเรื่องการเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลประจำตามตำแหน่งต่างๆลง Social Media เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้หลุดไปถึงฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้พิกัดนะครับว่ากำลังพลของเราอยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยไว้วางใจทหารแล้วก็พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ